ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็อยู่ช่วงนะครับสวนหย่อมนะครับ ซึ่งสวนหย่อมเนี่ยจะมีทุกที่เลยนะครับ ในมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ วันที่มาถ่ายเนี่ยวันนี้มีงานนะครับ งานในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ก็ได้ความรู้สองต่อนะครับ ได้ดูงานด้วยนะครับ แล้วก็ได้ดูบรรยากาศของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะมีสวนหย่อมนะครับ ไว้ พักผ่อนได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะมีไดกอล์ฟด้วยนะครับ ไดกอล์ฟคืออันนี้ ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ มีไดกอล์ฟนะครับ มี โรงพยาบาลสัตว์นะครับ แล้วก็มี ฟิตเนสนะครับ มีครบหมดเลย แล้วก็มีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นโรงพยาบาลเล็ก ๆ นะครับ ไว้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีนะครับหอพักนะครับของนิสิตนักศึกษานะครับ เป็นหอในเขาเรียกว่าหอในนะครับ ก็จะแบ่งแยกชัดเจนนะครับ หอหญิงหอชายนะครับ แล้วก็จะมีโรงอาหารนะครับ โรงอาหารซึ่งโอ้ข้างในนี่เย็นมากเลยกว้างมากแล้วก็เย็นนะครับ มีเซเว่นนะครับเซเว่นมี2จุดนะครับ ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็จะมีนะครับ ตลาดนัดนะครับ ด้านในนะครับ ซึ่ง เป็นตลาดนัดที่กว้างมากเลยนะครับ มีส่วนมากจะเน้นเรื่องอาหารนะครับ นิสิตนักศึกษาก็จะ ค่อนข้างจะไปซื้ออะไรกินกันนะครับ สำหรับใครที่เอามอไซค์มานะครับ ในพื้นที่ 7,000 กว่าไร่นะครับ คือว่าคุณไม่แออัดเลยนะครับ ขนาดตอนนี้มีงานเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งนะครับ งานค่อนข้างใหญ่นะครับ ยังรู้สึกไม่แออัดเลยเห็นไหมนะครับก็สำหรับลูกนะ ลูกหลานใครที่มาเรียนแล้วครับ ก็เอามอเตอร์ไซค์มาก็สามารถขี่ไปจุดนู้นจุดนี้นะครับ ไปหอพักได้อย่างสบายใจเลยนะครับ เพราะอยู่ข้างในนะครับ อยู่ในมหาวิทยาลัย ซึ่งมีความกว้างถึงเกือบ 8,000 ไร่นะครับ ไม่มีความแออัดมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ